ในขณะที่ลุงวันนั่งจิบกาแฟเช้าๆเนี่ย ลุงวันก็นึกถึงคำพูดของน้องคนหนึ่งเขาถามว่าลุงวันเคยมีเรื่องราวที่คับข้องใจในชีวิตประจำวันมั่งไหมลุงวันก็ตอบมันก็มีทุกคนนั่นแหละแต่ประเด็นนะไม่ใช่อยู่ที่การคับข้องใจจะมากจะน้อยแค่ไหนแต่ว่าประเด็นมันก็คือเราจะอยู่ยังไงกับความคับข้องใจให้ได้ นะแล้วก็แก้ปัญหาไปอาจจะพูดง่ายๆวันนี้โอ้โหเน็ตช้าเหลือเกินเปิดอะไรก็ดูอะไรไม่ได้หรือก็มันช้าอะไรเงี้ยถ้าเราคับข้องใจเราก็บ่น เหมือนก็อึดอัดตัวเองอะไรนี่มันก็อึดอัดก็เราก็ลองไปทำอย่างอื่นดูใช่ไหมก็บางทีเราก็เอาไปลุงวันก็เดินไปดูต้นไม้มั่งเดินไปทำในครัวมั่งเดินไปหลังบ้านในช็อปมั่งอะไรเงี้ยพอความคับข้องใจมันห่างจากเราสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมันก็หายไปถ้าเกิดมันยังเป็นอยู่ เราก็ไปหากิจกรรมอย่างอื่นทำคืออยู่กับความคับข้องใจให้ได้แล้วก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์นี่แหละ มันไม่ได้มีอะไรที่ว่า จะมากไปฝันดีแล้วล่ะเพราะมนุษย์ก็มีทุกคนแล้วทุกโศกใช่ไหมมีสุขมีทุกข์มีคับข้องใจมีดีใจมีหัวเราะมีร้องไห้อะไรมันก็เหมือนกันแล้วแต่ว่าถ้าเราต้องอยู่กับมันให้ได้แต่จะอยู่ยังไงที่เราแล้วรู้สึกไม่อึดอัดไม่คับข้องใจก็ประมาณนี้ บางคนก็อาจจะบอกโอ้โหลุงวันพูดคือมันก็ง่ายดีแต่ทำมันยากทุกอย่างนั่นแหละมันก็ถ้าเราเริ่มทำเริ่มคุ้นชินกับมันนะมันก็สบาย ไม่งั้นคนที่อยู่ในคุกคนที่อยู่ในที่ กันดารคนที่อยู่ในพื้นที่สูงบนภูเขาเขาไม่มีอาหารดีๆกินเขาก็โวยวายโอ้โหแบบฟูมฟายไปแล้วทีใช่ไหมแต่ว่าเราก็นั่นแหละอยู่ ก็เหมือนกับว่าเราคิดว่าในใจว่าอยู่กับธรรมชาติให้ได้เมื่อก่อนเราไม่มีเน็ตเราก็ไม่เห็นเป็นอะไรเมื่อก่อนเราไม่มีรถยนต์เราก็ไม่เห็นเป็นอะไรไปไหนเมื่อก่อนเรานั่งรถเมล์นั่งรถโดยสารเราก็ไม่เห็นเป็นอะไรแล้วถ้าเราคิดอย่างนี้เราก็ผ่านไปได้อย่างเงี้ยลุงวันก็มาเล่าให้ฟังง่ายๆอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะโอ้โหลุงวันทำไมพูดง่ายจังนี่ลุงวันก็คิดอย่างนี้จริงๆไม่ใช่ว่าพูดโอ้โหเบอร์ต้องการให้ดูดีอะไรไม่ใช่ต้องการเนี่ยลุงวันก็อยู่ได้เพราะทุกวันนี้เพราะว่าเราทำให้คุ้นชินกับมันทำให้ง่ายขึ้นชีวิตมันก็ง่าย